ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่คู่สู่คนครับผม
หมานหมาน
ก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ผมเอง
พุ่นข้างหน้าถือตุ่มๆอยู่พุ่น
บ่าวเชียงคานก็ มาหาเลาะเบิ่งน้ำท่วมครับพี่น้อง
พุ่น
พอดีว่าพี่น้องเขาใส่หมองเนาะตอนนี้ก็เลย
ดึงมองบ่บึบๆข้างหน้า
พาเบิ่งพี่น้องเขาโปดหมองครับพี่น้อง ได้ปลานิ่นโตบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
พุ่นได้ดึงมองอยู่ พุ่นดึงมองอยู่
ปลานิ่นเนาะ
โอ้ดึงมองอยู่บึบๆอยู่พุ่น
พอดีผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเลาะน้ำท่วมครับพี่น้อง ว่าบริเวณน้ำท่วมของตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันของเฮาเนาะท่วมหลายปานใดพี่น้องก็เลยมาเลาะเบิงเนาะ น้ำมันท่วมแห้งครับพี่น้อง มาเลาะเบิงว่ามันท่วมหลายปานใดเนาะ
สาใดก็สิมาเหมือนละเนาะ
เฮาก็เบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม พี่น้องเฮาก็มายืนเบิ่งมันยามมองอยู่ครับพี่น้อง
ฮะ
เพราะว่าบ่มีแนวเฮ็ดน้ำท่วมหมด จักสิไปเฮ็ดหยังเนาะก็เลยมายืนเบิ่งพี่น้องเฮายามมองว่าสิหมานบ่ พอลุงเพิ่นยามมองก็เอาหมาลงไปนำได้นี่ โอ้ <laughs> หมาก็อยากขี่เรือคือกันครับพี่น้อง เอ้า เฮาก็เบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผมมื้อนี้ก็มาเลาะเนาะ มาเลาะเบิ่งน้ำท่วมพี่น้อง ว่ามันท่วมหลายท่วมน้อยเนาะก็เลยมาหาเล่นเบิ่งน้ำท่วมครับพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งเพิ่นยามมองน้ำครับมื้อนี้ เฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผมว่ามื้อนี้ น้ำสิท่วมเขตใดแหน่ท่วมอีหยังแหน่ครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งกับบ่าวเชียงคานเรื่อยๆเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ มาหาเลาะเบิ่งน้ำท่วมครับพี่น้อง ในเขตตำบลปราสาทเนาะอำเภอห้วยทับทันของเฮาครับพี่น้อง พี่น้องเฮาก็มายืน อันนี้พอลุงเพิ่นยามมองอยู่เนาะมาว่าสิหมานบ่ ประกันมายืนเป็นแถวอยู่มาเบิ่งยามมองเนาะ เอาหมาลงก่อนเดี๋ยวมันสิตกน้ำครับพี่น้อง พอลุงมันยามมองเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังยามอยู่ครับพี่น้อง น้ำก็ท่วมหลายก็ใส่มองครับ เราก็ได้ปลานิ่นมีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็กำลังยามอยู่เราก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม เดี๋ยวจะน้อยผมเองบ่าวเชียงคานก็สิพาไปเลาะเบิ่งน้ำท่วมเนาะในหมู่บ้าน ว่าสิท่วมบ้านใดแน่ครับพี่น้อง ก็สิไปเรื่อยๆครับพี่น้องเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานเนาะเดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งน้ำท่วมว่าท่วมอยู่ไสแน่ ท่วมหลายบันไดจังซี่นะครับพี่น้องไปเบิ่งกับบ่าวเชียงคานเนาะ ก็เลยพาไปเบิ่งพ่อลุงเพิ่นยามมองครับ ก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผมนี่ก็ อยู่บ้านหนองอาคูนครับพี่น้องอยู่บ้านหนองอาคูนหมู่5 ตำบลปราสาท
บ่าวสิงคานเนาะ นี่ก็เป็น หมู่บ้านหนองคูน
อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับ
ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันครับ
ติดถนนดำครับพี่น้อง
ท่วม
มีบ้านอยู่3หลังเนาะ ท่วมเรียบร้อยครับพี่น้อง
ท่วมบ้านครับพี่น้องตอนนี้
ก็เบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม
มื้อนี้ก็วันที่29
ท่วมสูงเติบน้ำก็อยู่หลังทางลาดยางเลยครับพี่น้อง
พี่น้อง
เลยเส้นขาวขึ้นมาครับน้ำครับ นี่ก็บ้านหนองอาคูนคือกันครับพี่น้องอยู่ในหมู่บ้านเนาะ
เป็นหมู่หาครับ
เขาตารางเฮือนครับพี่น้อง
ของตำบลปราสาท
อยู่บ้านหนองอาคูนครับหมู่ 5ตำบลปราสาท
ห้วยทับทันน้ำท่วมหมู่บ้าน เขาตาราง
เขาตารางเฮือนเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานเนาะ เดี๋ยวกสิพาไปเบิ่งเรื่อยๆครับว่ามันท่วมหอดใสอยู่ไสแน่ครับพี่น้อง
เองบ่าวสิงคาน ว่าน้ำ
ท่วมตารางเฮือนครับ
ไหนครับพี่น้องเขาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคาน
ถือว่าน้ำดันขึ้นสูงเติบครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่29ครับพี่น้อง เราก็เบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมนี่ก็
ออกคูณของบ้านน้องนาครับพี่น้องครับ นี่ก็ท่วมหลายเติบครับพี่น้อง
ซอย บ้านหนองอาคูนคือกันครับพี่น้อง มาทางสายบ้านหนองนาเนาะหมู่13ครับพี่น้องน้ำท่วมเลิกเติบครับ น้ำเลิกอยู่ราวๆ30เซนครับพี่น้อง เบิ่งแต่เด็กน้อยมันขี่จักรยานไปก็บ่ได้ครับ
นี่ท่วมสูงเลยครับพี่น้อง
บ้านหนองอาคูนคือกันครับพี่น้องสายมาบ้านหนองนาเนาะท่วมคือกัน ท่วมแห้งอีกต่างหากครับพี่น้อง
สลองเป็นผู้บ่เบิ่ง
เราก็เบิ่งเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม
อะไร
เดี๋ยวสิถามเพิ่นเบิ่งเนาะว่า
คนมันไหลลง
ไปทางบ้านหนองนาสิเลิกปานใดครับพี่น้องเดี๋ยวสิถามเพิ่นเบิ่งครับ ว่าเพิ่นอยู่เจ้าของพื้นที่เนาะ ถ้าว่าเลิกเติบครับพี่น้องอยู่ราวๆเลยหัวเข่าครับ ไป เพียงขาองค์หมดละ ไปทางบ้านหนองคูนครับผมเองบ่าวเชียงคานครับพามาเบิ่งน้ำท่วมเนาะมื้อนี้ครับผม